<coughs> สวัสดีครับ วันนี้ Rookachat Tech ก็ <coughs> จะมาเป็นตอนพิเศษนะครับ หลังจากที่เราดูพวกเครื่อง Emulator Handheld เล็ก ๆ ไปนะครับ วันนี้เราจะมาดู Emulator รุ่นที่เสียบทีวีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นตัวแท้จาก Nintendo เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมาจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวของออสเตรเลียนะครับ มีเกม Built-in มาพร้อม สามสิบ เกมนะครับ สุดท้ายก็แฮ็กได้นะครับ สามารถแฮ็กเกมเพิ่มได้ตัวนี้ผมแฮ็กไปเรียบร้อยแล้วใส่ใส่เกมไปอีก เจ็ดแปดร้อย เกมนะครับ ซึ่งการแฮ็กตัวแท้จะมีประโยชน์นะครับ ตรงที่ว่ามันจะเป็น Emulator ที่สมบูรณ์กว่า Emulator ที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะเล่นเล่น เนียนกว่ามากนะครับ แต่สุดท้าย มันก็จะไม่ดีเท่าเครื่องแท้นะครับ ดูอย่างตัวนี้เป็นเครื่องแท้นะครับ เครื่องแท้ก็จะมีตลับเห็นไหมฮะ จะมีตลับนะครับ มีตลับแบบนี้ โอ้ยปิดยังไงวะ เอ้า นะครับ เครื่องแท้จะเป็นตลับแบบนี้นี่ตลับเก่ามากนะครับ ตลับญี่ปุ่น เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นซูเปอร์ Famicom นะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบรุ่นนี้กับรุ่น Famicom นะครับ เพราะว่ากำลังมา ขนมาจากบ้านเก่านะครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันเลย นี่เกมเดิมๆนะครับ เกมญี่ปุ่นมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ เกมนะครับ ใส่กล่องไว้อย่างดี ข้างหลังเหลืองหมดแล้วนะครับ เนี่ยบางตัวมันบางที มันโดนกาวโดนอะไรนะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้า ซูเปอร์ เออเจ้า Famicom ตัวนี้นะครับ และก็เจ้า Nes ตัวนี้ เอาตัวไหนก่อนดี เอา Nes ก่อนแล้วกัน เพราะ Nes เนี่ย ผมแฮกแล้วนะครับ ก็ทดลองดูว่าแฮกได้ไหม แล้วก็ลบออกได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะ อ่า พอเวลาแฮกนั่นเนี่ย เวลาบูตขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่มี มันจะ อ่า มันจะมีคำว่าแฮกตัวสีเขียวๆ ชื่อบริษัทผมจำไม่ได้ นะครับ โอเค มาดูกันเลย นะครับ จริงๆ รุ่นนี้ของ Nes มันจะมีมาแค่ จอยเดียวนะครับ เดี๋ยวดูกล่องกันก่อนนะครับ สามสิบ เกมนะครับ ข้างหลังกล่องมีเกมอะไรบ้าง โชว์ไม่ครบทุกเกมนะครับ เนี่ยมันจะบอกว่ามีแค่ อะแดปเตอร์ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มี controller หนึ่งอันนะครับ แต่นี่ผมได้มามือสอง ผมเลยมี controller สองอันนะครับ controller รุ่นนี้ต้องซื้อต่างหากนะครับ ตัวช่องเสียบก็จะเป็นแบบใหม่แล้ว จะเป็นแบบ V นะครับ แต่ก็เล่นดีนะครับ เครื่องเปิดอะไรไม่ได้เลย นอกจากสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นอกจากสวิตช์ปิดเปิด สวิตช์รีเซ็ตนะครับ อ่า เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังนะครับ ซึ่ง <coughs> จะได้สัญญาณที่ดีกว่า อาร์ เอฟ หรือ อาร์ ซี เอ อย่างมากนะครับ ช่อง ดี ซี in ก็จะเป็นช่องใส่ ห้า โวลต์จาก ยู เอส บี port นะครับ ตัวเครื่องก็เล็กๆนะครับ เท่าฝ่ามือนะครับ เปรียบเทียบกับเครื่องนี้ ต่างกันลิบลับ <laughs> นะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก นะครับ ครึ่งไม่ถึงครึ่งเลย โอเค อันนี้ อ่า ปกติฝาจะเปิดได้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เกมตลับเข้าไปข้างใน เป็นฝาปิดนะครับ อ่า รุ่น รุ่นตัว emulator เนี่ยจะเปิดไม่ได้ นะครับ เปิดไม่ได้ ก็ใช้แค่ปิดเปิด รีเซ็ตเลยเวลาเลือกเข้าไปในเกมใดเกมหนึ่งของ สามสิบ เกมเนี่ย เวลากดออกนะครับ ก็จะต้องกดรีเซ็ต แล้วก็กลับมาที่เมนู แล้วก็เลือกเจ้า สามสิบ เกมใหม่ แต่ถ้าแฮ็กแล้วนะครับ เกมที่เป็น อ่า สมมติแฮ็กใส่เกมซูเปอร์ ใส่เกมซีก้า หรือใส่เกม รุ่นอื่นๆนะครับ อ่า เกมบอยอะไรเงี้ย กด select กับ start สองปุ่มมันจะกลับไปที่เมนูได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกม ที่มากับเครื่องไม่ได้ ต้อง ต้องใช้ปุ่ม reset นะครับ โอเค สาย เอช ดี เอ็ม ไอ <coughs> ของแท้เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะ เพราะว่าใช้สายอันอื่นนะครับ จะมีคำว่า Nintendo อยู่ที่สายนะครับ <coughs> อ่า มันจะญี่ปุ่นยังไง มันก็จะ made made in Japan อยู่นะ เนี่ย ตรงนี้รู้สึกมันจะเขียนว่า made in China เนี่ย made in China นะครับ ไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้นี่รุ่น รุ่นเดอะเลยนะครับ made in Japan นะครับ โอเค สายนะครับ ไอ้นี้จริงๆก็ไม่มีมาให้นะครับ ต้องซื้อแยกต่างหาก Nintendo เต้า ยู เอส บี นะครับ อ่า นี่ก็สาย ยู เอส บี ไม่รู้เขียนคำว่า Nintendo ด้วยป่ะ เหมือนจะเขียนอยู่ตรงนี้ มันเขียนภาษาญี่ปุ่นนะแต่มันไม่ได้เขียน Nintendo นะครับ แต่มา มาในกล่องนะครับ ตอนมาใหม่ๆประมาณ แปดสิบ เหรียญหรือ สองพัน บาท ผมได้ตัวนี้มา หนึ่งร้อยห้า เหรียญมั้ง นะครับ เพราะว่ามันมีจอยสองด้วย มีตัวชาร์จด้วย แป้นพิมพ์ด้วย แต่ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สองเส้น ไม่รู้เขาลืมมาไง มันมาได้จากร้านเกมมือสอง ที่ <coughs> ที่พาน้องจีน่าไปวันนั้นนะครับ อันนี้เรามาแกะดูเจ้า Famicom ตัวนี้เป็นตัว original ภายในเหมือนกัน สามสิบ เกมเหมือนกันนะครับ แต่เกมรู้สึกยะ ยี่สิบห้า เกมจะเหมือนกัน อีก ห้า เกมจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เกมทุกเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะครับ ตัวนี้กล่องเกิ่งจะสวยกว่าหน่อย นะครับ มี list สามสิบ เกมในกล่องทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่มาริโอยันซูเปอร์คอนท่า นะครับดับเบิลดากอน นะครับซูโม่เนี่ยในเครื่องออสเตรเลียไม่มี แต่ในเครื่องญี่ปุ่นมีนะครับ ในเครื่องออสเตรเลียจะมี Punch Out แทนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวมาแกะตัวนี้กันตัวนี้รู้สึกจะมีถาดรองดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ จะมีถาดรองมาเรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ในกล่องจะมีสองจอย เพราะจอยรุ่นของ Famicom เนี่ย มันจะมากับเครื่องนะครับ มันไม่ต้องถอดเข้าถอดออก เหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีสายเสียบเข้าเสียบออกนะครับ <coughs> ข้อดีก็คือมันจะเปลี่ยนได้ <coughs> แล้วก็สมมุติว่าเราแฮ็กเล่นเกม Nintendo หกสิบสี่ หรือ Nintendo หกสิบสี่ นะครับ ใส่ใส่แบบจอยที่มีอนาล็อก แล้วก็สามารถเล่น Mario หกสิบสี่ ได้เหลือเชื่อนะครับ แค่เครื่องนี้เล่น Mario หกสิบสี่ ได้ แต่ว่าอันนี้น่าจะเปลี่ยนจอยไม่ได้นะครับ ข้างหลังเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกัน ดูตัวเครื่องแล้วค่อนข้างจะเล็กกว่าไหมทรงทรงมันต่างกันด้วยนะครับนะความความบางต่างกันนะครับ แต่ข้างในมีมีคอมพิวเตอร์ขนาดเท่า Raspberry Pi อยู่นิดเดียวนะครับ ข้อเสียของจอยชุดนี้ก็คือมันจะเล็ก <laughs> นะครับ มันจะเป็นจอย Mini แต่มันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นของอเมริกากับของอ่ายุโรปหรือออสเตรเลียเนี่ย จะเป็นจอยไซส์ปกติ แต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นจะเป็นจอยไซส์จิ๋วนะครับ จอยจิ๋วนะครับ ลองเล่นดูแล้วนะครับ ติดและเกมแม่งเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แปลกว่าตัวนี้จะบูตช้ากว่านิดหนึ่งไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรนะครับ ตัวเครื่องข้างหลังก็จะ China เหมือนกัน Made in China นะครับ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ จริงๆ ไม่มีมา มันมันผมซื้อมือสองมาตัวเนี้ย มันไม่ได้ให้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มา แต่นี่เป็นสายที่ได้มาจากไอ้เครื่องพาว เขียนว่า Nintendo เหมือนกัน ก็เลยเอามาแชร์กับเครื่องนี้นะครับ แป้นพิมพ์เต้า เออไม่ใช่แป้นพิมพ์ อ่า เต้าเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ยังเป็นฟันแบบไทยแบบญี่ปุ่นอยู่นะครับ อ่า แล้วก็มีสาย ยู เอส บี มาด้วยนะครับ ดูจากสายนี้ลักษณะคล้ายๆเจ้าสายนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆสายนี้เพราะมีสายพ่วงเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็นสายแท้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เขียนคำว่า Nintendo นะครับ ตัวนี้ไม่เขียนคำว่า Nintendo เขียนป่าวะไม่ได้เขียน เขียน เอ็น ที ที อะไรก็ไม่รู้ <coughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญสิ่งที่เราทำให้เราเรียนรู้จากเครื่องพวกนี้นะครับ ก็คือปกติตัวนี้จะเปิดได้นะครับ แล้วก็จะใส่เครื่อง floppy disk ข้างล่างก็ได้อะไรก็ได้ แต่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับ รุ่นนี้คือมีแค่ สามสิบ เกม นอกจากแฮ็กก็แล้วก็มีแค่ สามสิบ เกม แต่ถ้าแฮ็กก็จะมีเกมเกินกว่า สามสิบ เกมนะครับ แต่หลังจากที่เราทดลองแฮ็กกันไปแล้วนะครับ แฮ็กได้ทุกเครื่องเลยนะครับ <coughs> แฮ็กแล้วจะเล่นเกม พี เอส วัน ยังได้เลย PlayStation นะครับอ่าแต่ว่า สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่า ตัว Emulator ของ Nintendo เนี่ย ต่างจากตัวที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มากก็น้อยมีความรู้สึกว่าภาพคมชัดกว่า นะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เกมเล่นดีกว่าลื่นกว่านะครับ กระตงกระตุกไม่มีนะครับ นะครับขนาดเจ้าตัวแท้นี่นะครับ ตัวของ Super Nintendo Super Famicom ตัวนี้เนี่ย ในบรรดา สามสิบ เกมที่มีเนี่ยครับ อยู่ข้างในนี่มีอีกเพียบเลย <coughs> นี่ สิบ เกมแล้วก็กล่องดำเมื่อกี้อีกกล่องละ สิบ มี สามสิบห้า เกม สามสิบห้า เกมเนี่ยมีประมาณ ห้า เกมที่เสียบแล้วไม่ค่อยติด บางเกมอีก สิบ เกมนี่ต้องเสียบ สอง รอบ สาม รอบกว่าจะติดเนี่ย Dragon Quest เนี่ยต้องเสียบ สองสาม ทีกว่าจะติด นะครับ เหมือนกับว่ามันไม่ contact ตรงนี้มันไม่ contact ต้อง สมัยก่อนเราจะต้องรูดรูดปัดปาดเอาน้ำลายรูดหน่อยอะไรอย่างนี้ เพื่อให้มัน contact นะครับ พอ contact มันไม่เต็มปุ๊บ แต่ข้อดีของการเปิด จากแผ่นแท้เนี่ยเปิดปุ๊บติดปั๊บเลย ไม่ต้องมีการโหลดนะครับ เพราะว่าเกมมันอยู่ใน ROM อยู่แล้ว เราเปลี่ยน ROM เลยพูดง่ายๆถอด ROM เปลี่ยน ROM ใหม่ใส่นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ คลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่า emulator นะครับ ก็เปรียบเสมือนของจริงนั่นแหละนะครับ เพราะเรา <coughs> คือในนี้มันเป็น ตัว original เลยมันจะเป็นเครื่อง แปด บิต <coughs> นะครับ <coughs> รุ่นนี้จะเป็นรุ่น <coughs> รุ่นอ่า สิบหก บิต พวก PlayStation หนึ่ง หรือ พี เอส เอ็กซ์ ก็จะเป็น สามสิบสอง บิต นะครับ แต่ Raspberry Pi เนี่ยมัน หกสิบสี่ บิต หมายความว่าพอคุณเอา Raspberry Pi มามาทำ emulator ปุ๊บเนี่ย คุณก็ยังเหลือนะครับ ถ้าคุณ emulate พวก แปด บิตเนี่ย คุณยังเหลืออีกตั้ง ตั้งอ่าเท่าตัว สอง เท่าตัวนะครับ ถ้า สิบหก บิตก็ยังเหลือเท่าตัว สอง เท่าตัว แปด บิตนี่เหลือ สี่ เท่าตัวเลย นะครับ แล้วก็อ่าสามสิบสอง บิตก็แค่เท่าตัวเดียวนะครับ หนึ่ง เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมค่อนข้างจะ ไม่น่ามีปัญหาถ้าสเปคของเครื่อง emulator ของคุณมันจะแรงๆนะครับ ดูตัวอย่างอย่างเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้มีจอมีจอยแพดอะไรเสร็จสรรพ ตัวนี้ก็เป็นไอ้นั่นธรรมดานะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูดูตัวอย่างพวกเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต พวกนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตเนี่ย Xbox นะครับ แล้วก็มี มีอ่า พวก พี เอส สอง นี่น่าจะ หกสิบสี่ พี เอส สาม นี่น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตแหละ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆ ระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ ผมจะแนะนำ ตัว ตัวพาวนะครับ เพราะว่าจอยเปลี่ยนได้ จอยใหญ่ แล้วก็ อ่า แล้วก็เกมเป็นภาษาอังกฤษอ่านออกนะครับ แฮกได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ อ่า <coughs> น่าจะเป็น option ที่สองนะครับ เพราะว่า หนึ่งจอยเล็กเปลี่ยนไม่ได้แถม เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ผมต้องซื้อครับ ผมรู้สึกจะสั่งอันนี้มาสองชุดเลย เพราะว่ากะว่าอนาคตราคามันจะขึ้นนะครับ มันจะมีตัวที่เป็นอ่า เป็นของจีนนะครับ คือจริงๆ พวกนี้มันก็ made in China แต่ตัวนี้มันจะมีรุ่นที่เป็นของจีนก็คือมีเกม หกเจ็ดร้อย เกมมาแล้ว แต่ตัวนั้นมันจะไม่ใช่เป็นของ Nintendo นะครับ จอยมันจะมีช่องเสียบอ่า serial อยู่ข้างหน้า นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าถ้ามองเห็นมีช่องช่องช่องเสียบนี้นะครับ เป็นแบบช่อง serial ไม่ใช่เป็นตัว H อย่างนี้นะครับ นั่นคือของปลอม นะครับ ของ ของ knock off นะครับ ซึ่งซึ่งไม่แนะนำให้ซื้อเลย เพราะพวกนั้นเนี่ยแฮกอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้แฮกได้หรือจะใช้ emulator ตัวแท้ก็ได้นะครับ ตัว Nes จะดีกว่านะครับ แล้วมันมีตัวรุ่นนี้ รุ่น Super <coughs> ตัวที่รุ่นรุ่น Super Famicom ที่เป็นอ่า emulator จาก Nintendo ก็มีนะครับ รู้สึกจะมีแค่ ยี่สิบ เกม เดี๋ยวน่าจะของน่าจะมาวันนี้ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่ง ถ้าของมาวันนี้นะครับ รู้สึกว่า พี เอส หนึ่ง Mini มาวันนี้ Super Famicom Mini มาวันนี้ เจ้าสองตัวนี้ลองเล่นมาทั้งอาทิตย์ก่อนแล้ว แต่ว่า ผมเข้าใจว่าภายในสเปค ARM Core ซี พี ยู เหมือนกัน แรมเท่ากัน แต่ ROM ไม่เท่ากัน ROM พวกนี้จะมีแค่ สี่ห้าร้อยกิกเมกเท่านั้นเอง เพราะมันโหลดเกมได้แค่ สามร้อย กว่าเมกถ้าแฮกแล้วนะครับ มันจะมี space เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อย เมก ไอ้สามร้อย เมกเนี่ยสามารถใส่ถ้าเป็นเกม Famicom หรือเกม Nes นะครับตลับ สี่ สี่ เค เนี่ยใส่ได้ถึง เจ็ดแปดร้อย เกม นะครับ แต่ก็เลือกกันขี้แตกอะ่ะ มันมันไม่ได้เล่นทุกเกมแล้ว ถ้าใครแนะนำจะแฮกนะครับ แนะนำใส่เฉพาะเกมที่ชอบนะครับ ห้าสิบ เกม ร้อย เกมก็พอแล้วมันก็ ก็คูณ สาม คูณ สี่ เข้าไป สมมติว่าปกติ มันมา สามสิบ เกมใช่ไหมฮะ แฮกแล้วใส่เพิ่มอีกสักร้อยเกมอย่างเงี้ย ตัวนี้ผมใส่ไปประมาณ ร้อยยี่สิบ เกม ก็เท่ากับ สี่ เท่าก็โอเค แล้วมันจะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง ระหว่าง emulator ของ ของบริษัท <laughs> นะครับ กับ emulator ของของอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะเขาจะเขียน เอ ซี adapter not include นะครับ ไม่รวม โอเค สิบห้า นาทีกว่าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันติดตามช่องนะครับ เดี๋ยวจะทำภาษาอังกฤษแยกนะครับ ถ้าใครชอบดูภาษาไทยก็กดกดคลิปที่เป็นภาษาไทยนะครับ <coughs> ใครอยากจะดูภาษาอังกฤษก็กดดูคลิปภาษาอังกฤษ เพราะว่า คลิปภาษาอังกฤษมันจะมีซับไตเติลขึ้นให้ นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องการเพิ่มยอดคนดูด้วยนะครับ ถ้าถ้าคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษก็จะมีคนดูเยอะ แล้วก็ เพิ่มรายได้ให้กับช่องบ้าง จะได้มีเงินมาซื้อเกมพวกนี้มารีวิวกัน ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายนะครับ โอเค สวัสดีครับ